ค่ะ
ขายยังไงเหรอแม่
ต้นละบาท
เนาะ
ต้นละบาทสองบาทเนี่ยมะฮงมะเขือ ไม่ โทรหาโทรหานางแล้วนางยังไม่มาเลยไม่มาก็ขโมยแล้วเดี๋ยวจ่ายทีหลัง <laughs>
ไอตัวนี้คือเกสรที่เราต้องผสม
จ้ะ
เอาไปเขี่ย
ยังไงนะยังไงนะยังไง
อ่
เขี่ยครับ
นะ ยังไงนะ
า แล้วนี่ตัวเมีย
เขี่ยตัวเมียเขี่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 ย
โอเคแล้วก็ จิ๊ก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 จิ๊
เขี่ย โยนทิ้งอันนี้ก็โยนทิ้ง
ก
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ห้าหกพันต้นแม่ปลูกคนเดียวทุกครั้งเลย หนูต้องแยกให้เป็นนะฮะลูก แยกแล้วรากเขาขาด เดี๋ยวแม่แยกเองดีกว่าลูก
ก็คืออย่าเสือก
สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคนค่ะ อันแน่ๆวันนี้อยู่ที่ไหนคุณคุณไหมตรงนี้เป็นต้นกล้าเกษตรของพี่สำราญนะคะที่สระบุรีค่ะวันนี้แม่สุจะมาเอาต้นต้นผักค่ะผักสลัดเว้นห่างมานานพอสมควรและหลายเดือนแล้วเพราะว่าฝนชุกมากลงไม่ได้ตอนนี้ที่ร้านนี่เคลียร์แปลงไว้รอเรียบร้อยหมดแล้ววันนี้จะมาเอาต้นกล้าไม่รู้ได้อะไรบ้างไม่รู้พี่สำราญจัดอะไรไว้ให้บ้างค่ะ
เขาขายยังไงเหรอแม่
ต้นละบาท
เนาะ
ต้นละบาทสองบาทเนี่ยลูกเนี่ยเนี่ยแตงกวา
ซื้อไปบ้างดีกว่า
ซื้อยกไปเลยก็ได้ยกแผงก็ได้อะไรก็ได้
แล้วเราก็ไม่ต้องไปลงได้ไหมให้มันอยู่ในนั้นตลอดไป
ไม่ได้ดิไม่พอดินไม่พออาหารไม่พอเออก็เหมือนถ้าเขาให้หนูกินข้าววันละเม็ดหนูอยู่ได้เวลาหนูจะโต
อ๋อ ลดความอ้วนอยู่อ๋อ
หนูจะไม่โตนะคะ อ่า
ราคาต่างกันไหมแม่แต่ละแต่ละชนิดแต่ละอย่างเงี้ย
ส่วนมากไม่ต่างนะ
ค่ะ
จะไม่ต่าง
มีผักอะไรมั่งแม่ปกติที่แม่มาเอา
แม่ก็จะมีผักคอสผักคอสแล้วก็ผัก green Batavia red Batavia red oak green oak อะไรเนี่ย butterhead อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้แหละ
ต้องปลูกยังไงในร่มอย่างนั้นเหรอแม่
แล้ว
ไม่ชอบแดด
มันจะต้องห้าสิบประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะห้าสิบห้าสิบ อ่ะลองเข้ามาดูลองเข้ามาดูเจ้าของแกไม่อยู่
อ้าว
ตรงหลังนู้นเขาจัดไว้ให้เราแล้ว
โอ
เดี๋ยวเราก็ไป้ดูอีกที อันนี้ก็คือ green green oak เห็นไหม
อ่ากิน
green oak อ่านี่เป็น cos น่าจะเป็น cos แดงว่ะ
เออใช่ใช่
cos แดง cos แดง อันนี้ตรงนี้ที่เป็น เป็นเรือนเพาะชำที่เขาไอ้นี่มีเห็นไหม กระพงกระเพรามีหมดทุกอย่าง
เออ
ผักสวนครัวมีหมดทุกอย่างเลยเนี่ยเต็มหมดเลย
อ๋อเวลาเขาขาย
เมื่อกี้แตงกวานะ
แม่มองปุ๊บไม่รู้เลยเหรอว่าอะไรเป็น
ตอนแรกๆไม่รู้ลูกตอนตอนหลังพอมาบ่อยๆแล้วอ้าวเราก็ศึกษาก็อันนี้ก็รู้แล้ว
มารู้จักที่นี่ได้ยังไงเอ่ย
search ใน Google ว่าอยากได้ต้นกล้าผักอะไรมันขึ้นคำว่าต้นกล้ามันก็ขึ้นเด้งมาเลย
อ่า
คือขึ้นต้นกล้าของพี่สำราญโอ้ยมาเจอก็มาเจอเพื่อนสาวน่ารัก
เป็นภาษา
เป็นเพื่อนสาวนางใจดีซื้อสามร้อยแถมสามพันอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
นางใจดีมากน่ารักใจบุญสุนทาน
คนปลูกผักปลูกเอ่อต้นไม้เขาบอกต้องเป็นคนมือเย็นนี่เรื่องจริงไหมแม่
มือเย็นด้วยแล้วก็โบราณเขาว่านะว่าต้องมือเย็นแต่แม่ไม่รู้ว่าไอ้คำว่ามือเย็นมือร้อนมันเป็นยังไงหรอกแต่ว่า
อืม
ใจเย็นนะ
ใจเย็นใช่คนใจเย็น
ต้องต้องใจเย็นแล้วก็มีความ ความละเอียดพอสมควรแล้วก็เขาเรียกอะไรมีการมีความใส่ใจอ่ะ
ไหนของแม่ที่สั่งเขาไว้อันไหนเอ่ย
ใช่ อันนี้อันนี้ เขาเขาใส่ลังไว้ให้ละ อ๋อโอเคมีคอส นี่ผักคอสนะฮะ
อื ม
แสดงว่าลังใส่นางไม่มีนางก็ ผักคอสแล้วก็คะน้าคะน้าเห็ดหอมจะลูก
อ่า
อ่าแล้วก็ อันนี้ก็ green oak นั่นก็ green oak
อือฮึ
จ้ะ
อันนี้อายุเขากี่วันนะแม่
อันนี้ของเขาน่าจะยี่สิบวันแต่บางอันอันนี้น่าจะยังไม่ยี่สิบอันนี้ดูแปลกตาไป
อุ้ยเหมือนใบอันเหมือนต้นผักกาดไอ้ที่มันแบบ
ผักกาดอะไรสักอย่างนะแต่แกน่าจะจัดให้โอเค
เหมือนกวางพวกกวางตุ้งเหรอแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่กวางตุ้งลูกไม่ใช่
ไม่เหมือนเหรอ
อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมลูก
อืม
โอ้โหที่แม่
ไอ้คะน้าที่มันต้นใหญ่ๆใช่อันนี้เหรอ
ที่แม่ปลูกที่สวนนั่นแหละใช่นี่แหละมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยคิดดูดิแล้วปลูกมาแล้วมันโตขนาดนั้นน่ะ เนี่ยมะฮงมะเขือ ไม่ โทรหาโทรหานางแล้วนางยังไม่มาเลยไม่มาก็ขโมยแล้วเดี๋ยวจ่ายทีหลัง <laughs> โอเคแต่เขามีลูกน้องอยู่ในนี้ ป้าจ๋าขออนุญาตชม เมลอนหน่อยนะ นี่ค่ะนี่ค่ะคนขา เนี่ยดูสิ แล้วมันไม่ได้ใช้ดินเยอะแยะขอชมหน่อยนะอันอันนี้คือเมลอนใช่ไหม
เมลอนรุ่นแรกมันยังไม่ได้ผสมเกสรเลย
อ๋อยังไม่ได้ผสมเกสรแต่ว่าคือทั้ง
ผสมเกสรอีกประมาณสองสามวัน
สองสามวันนะ
แต่ตอนนี้ผสมได้แล้ว
ดูดิ
ดูดอกมีดอกแล้วผสมเกสรแล้วมันก็จะมีลูกห้อยเต็ม
อืมพอลูกมันห้อยแล้วก็เราก็ต้องเด็ดเลือกเอาไว้ใช่ไหม
ผสมอยู่สามสามกิ่งครับไอตัวนี้คือเกสรที่เราต้องผสม
จ้ะ แล้วเราจะเอาตัวไหนมา
ก็คือมันเป็นกระเปาะ
อ๋อ
กระเปาะนี่คือลูกมัน
อ๋อนี่เขามีลูกใช่อ่า
เราต้องเอาตัวผู้ที่มันติดอยู่นี้
ตัวผู้ที่ติดอย่างนี้นะ
นะครับ
อ่า
ตัวผู้ตัวผู้นี่นี่ตัวผู้จะเป็นแบบนี้ที่ติดอยู่นี่
อ่า จะไม่มีกระเป๋อนะ
ไม่มีตัวเมียมีกระเปาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เราก็เอาเกสร
แต่ตัวผู้มีกระเป๋อ
เอาเกสร
อ๋อเอากับเอา
มาแตะเฉยๆ
อ่าก็มาจิ้ม
โอ้เราต้องผสมกันเอง
แค่นี้
เนี่ยอันนี้คือดอกตัวผู้นะคะ
ใช่ครับ
อ่า
ดอกตัวผู้อ่าหนูดูดอกตัวเมีย
ดึงดึงมาเลยดอกตัวผู้
ดอกตัวเมียมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีตุ่มๆ
เด็ดได้เลย ดอกตัวผู้มันอยู่ตรงมัน
ใช่
อ๋อ
จะอยู่ติดเนี้ยดึงมาเลย
ไหมฮะ โอเคดอกตัวผู้
ดึงดึงก้านมาด้วยครับ
เอาแม่ทำให้ดูนะ
ดึงก้านมาด้วยแล้วก็ปี
อ่าดอกตัวผู้
อ่า
ปีบมันออกให้หมดเหลือแต่
อ่าแล้วก็ออกนะคะเหลือ
เหลือแต่เหลือแต่เกสร
เหลือแต่เกสรนะก็
เอาไปจิ้ม
อ่าแล้วก็
เอาไปเขี่ย
ยังไงนะยังไงนะยังไง
อ่
เขี่ยครับ
นะยังไงนะยังไง
แล้วนี่ตัวเมีย
เขี่ยตัวเมียเขี่ย
โอเคแล้วก็
เกียร์เกียร์เกียร์
แค่นั้นครับ
เกียร์
โยนทิ้งนี่ก็โยนทิ้งปล่อย
โอเค
อันนี้เรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้ว
แล้วต้อง
เรียบร้อยแล้วอีกสองวันมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ่าเห็นไหมมันจะโต แล้วการ
ถ้าไม่ทำไม่ติดแค่นั้นครับ
เกียร์ เกียร์
โยนทิ้งนี่ก็โยนทิ้งเพราะว่าต้องทำทุกต้น
โอ้ต้องไล่ทำทีละต้นเหรอคะ
ทีละต้นสองเอาไว้สักสามสามสามลูกสามลูกครับ
อ๋อตัว
เอาไว้ก่อนเผื่อจะเลือก
คือ เผื่อเลือก
อ๋อ
อ๋อเอาไว้ต้นละสาม
แต่ว่าเลือกลูกเดียว
จริงๆเขาจะเลือกเครือละต้นเครือละลูกเท่านั้นเองเพื่อให้มันใหญ่สมบูรณ์
ใช่ครับ ต้องเลือกเลือกก่อน
อืม
แล้วเวลาจิ้มมันนะต้องจิ้มแรงจิ้มเบาได้ใช่ไหมหรือ
ได้หมดครับแต่ว่าให้มันเกสรผสมกัน
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เราก็กลัวจิ้มแรงไปมันจะอักเสบด้วยไม่ใช่
แค่นั้นครับ
เกียร์
โยนทิ้งนี่ก็โยนทิ้ง
หมายถึงตัวเมีย
หมายถึงดอกมันจะช้ำอ่
ช้ำ
ตัวผู้
อ๋อ
า
ตัวผู้มัน
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ตรงนี้ก็
งั้นพี่ขออนุญาตลองผสมอีกอันหนึ่งนะโอเค
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
อันนี้นะคะอันนี้ดอกตัวผู้นะคะตัวผู้มันไม่มีติ่งเห็นไหมฮะ
ตัวเมียดอกนี้ดีกว่า
อ่าตัวผู้
เอาดอกใหญ่ๆ
อ่าโอเค แล้วเรากำลังจะหาลูกอ่าหาตัวเมียที่ดอกที่ตัวเมียใหญ่อ่าเนี่ยตัวเมียเห็นไหมฮะตัวเมียเนี่ยเห็นไหม
อ่าเห็นตัวเมีย
อ่าเห็นตัวเมียไหมฮะโอเค เราก็จะจัดการถลกภาพยนตร์มันออกตอนนี้
อ๋อต้องถลอกมันออกก่อน
ตลกครับเยอะ
ถลอกมันก่อนนะฮะ
แล้วก็
แล้วก็มาจิ้มตัวเมียอย่างนี้
เอามือจับได้เลยครับกระป๋องกระป๋องมันมันจะเยอะ
จับนะโอเค
มือจับที่มีลูกเล็กๆอ่ะ
จะจะโอเคจิ้มจิ้ม
นั่นแหละแค่นั้นก็พอครับ
จ้ะ โอ
เพราะว่าละออง้เกสรมันเล็กมากมันจะมันจะปลิวไปหากันเอง
อืม
อ
เนี่ย
แต่ถ้ามีแมลงอ่ะมันก็มีบ้างผสมให้บ้างแมลงมันจะไม่พอ
ืม
เนี่ยมีแมลงระบบนิเวศมันจัดสรรของมันเองแต่ว่าพอเรามามาฝืนธรรมชาติให้ก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพราะพอแมลงมันก็มีทั้งคุณและโทษใช่ไหมแมลงเยอะมันก็กัด ดอกกัดโน่นกัดนี่กัดนั่นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ช่วยผสมพันธุ์
อืม
นี่แหละที่แม่อยากทำที่หนองน้ำใสอ่ะเนี่ย
ทำแบบนี้ได้
อ๋อ
แล้วมันใช้ดินไม่เยอะด้วยเห็นไหม
อืม
เปิดน้ำ
ใช้ดินในกระถาง
กระถางกระถาง
ปลูกในกระถางเหลือเชื่อนะ
เล็กๆแล้วปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยได้เลยครับปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ย
อ๋อน้ำเขาต้องปล่อยเป็นอ๋อ
อืม
ปล่อยเป็นเป็นน้ำหยดแล้วก็ปุ๋ยถังปุ๋ยอยู่ใน
เป็นสายยาง
เดียวกันกับน้ำหยดเลยคือปล่อยมาพร้อมกันเลยง่ายดี
อืม โอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เปิด
้
ให้ปุ๋ย
แค่เครื่องก็จบเลยแม่
แต่ถ้าอยากให้มันงามเร็วก็นี่แหละใช้มือหว่านเอาก็ได้
อืมอืมอืมเราก็ต้องศึกษาเราจะทำอะไรเราก็ต้องศึกษาใช่ไหม
นี่ไง แต่มัน
มาดูของจริง โอเคเราดูเมลอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแอบขโมยมะละกอพี่สำราญกันทุกคนเอากลับกรุงเทพ ขอเข้าจะไปเก็บไอ้นี่หน่อยนะ มะละกอหน่อยนะ
ขอถ่ายหน่อยครับถ่ายรูป
<laughs> ไม่ถ่ายละเก็บเลยนะ
ก็ยังอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเองนะเดี๋ยวดูเอง อ่อนไม่อ่อนเดี๋ยวให้จงมาพิจารณาเอง <laughs> เนี่ยที่ให้แม่ที่แกแม่เอาต้นกล้าแกไปอ่ะแกบอกเตี้ยก็เตี้ยของแกนะแต่พอแม่ไปปลูกมัน
อ่า
มะละกอมันต้องแดด อย่าปลูกในร่ม
เพราะถ้าปลูกในร่มมันจะยิ่งสูงใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกข้างข้างอาคารนี่ยิ่งขึ้นสูง
โอ้ถ้างั้นใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน
มันได้นี่แหละแม่ถ้ามันแบบถ้าเราไม่ได้กินสุกหรือว่าตำส้มตำมันต้องมี
ไม่ถ้ามันอ่อนมันก็จะขมนะลูก
อ๋อเหรอ
เออ อ๋อเขาก็ตัดใบออกเหมือนเรานี่แหละ อ๋อเขายังไม่แก่ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเห็นไหมยังย่นย่นอยู่
อ๋อเขาดูอย่างนี้นี่เอง
ใช่ถ้ามันมันแก่มัน
เหลี่ยมเหรอเขาเรียก
ใช่มันจะตึงมันจะตึง ลูกมันยังไม่เป่งไม่เต็มอ่ะ
ว่าจะขโมยเขาเอาไม่ได้ซะแล้ว
อ่ะปอนให้นี่หน่อยดิ โอ้ไม่เป็นใจกูเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะเราได้ต้นกล้าเรียบร้อยแล้ววันนี้นะแล้วก็พาชมสวนเขา พอสังเกตนิดๆหน่อยๆพอชื่นใจเนาะได้ความรู้นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านแล้วไปปลูกเลยค่ะเดี๋ยวตามฉันไปที่ ร้านบ้านสุนารีเลยนะคะเดี๋ยวไปปลูกกันค่ะไปเลย นะไปเจอกันกรุงเทพนะทุกคนที่ช่วยปลูกผักด้วยนะ
เออ
มีตั้งสิบแปลง โอเคได้ไปเจอกันนะต้องรีบนะเดี๋ยวพักเดียวโอเคไปไป
บ๊ายบายแม่ เออ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปขโมยมะละกอนะ เออโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคนจ๋า มา มาละต่อเนื่องจากที่โน่นเนาะเราไปซื้อกล้าผักมาละ แวะอาบน้ำนิดนึงมันเหม็น <laughs> เปลี่ยนชุด แต่งหน้านิดนึงเดี๋ยวจะไม่งามเดี๋ยวปลูกผักหนาคนปลูกไม่งามผักมันก็จะไม่งามดิเออต้องนิดนึงค่ะเอานี่หนูหนูมาช่วยกันขนผักลูกมา
เราไม่ไปปลูกผักแต่เราไม่เอา
เออมาช่วยกันขนผักไป
มันยกยังไงพี่
อ่ะลูกสะใภ้ช่วยคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ลูกสะใภ้ช่วยแม่ผัวหน่อยนะคะ
สวัสดี สองผ่าได้
ได้ได้ค่ะ โชว์ความแบบนี่หน่อยนะมันจะผ่านไหมจะเป็นสะใภ้คุณแม่ เราผสมดินสุนารีไปหมดแล้วนะคะนี่ หัวเชื้อดิน
แหม
นี่ ใน Shopee มีขายนะคะในเพจสุนารีเกษตรอินทรีย์มีขายใน Lazada มีขายนะคะทุกคน การปลูกผักสลัดนะเขาบอกว่าถ้าแปลงนี้เคยปลูกผักอะไร พอเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ให้เปลี่ยน อย่าอย่าปลูกผักชนิดเดิมซ้ำนะ
เพราะอะไรแม่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เขาบอกว่ามันจะทำให้เหมือนผัก ต่างประเภทมันมาอยู่ดินอันเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบแตกต่าง
อืม
ถ้าอยู่แปลงเดิมเดิมดินเดิมๆอาหารเดิมๆอะไรเงี้ย
อืม
มันจะไม่ค่อยงาม
อืมอันนี้จะปลูกอะไรนะแม่
อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมลูก
แล้วรอบที่แล้วเราปลูกอะไรนะแม่กระแปลง
อ่าเป็นอ่า green oak เป็น green oak อันนี้แม่จะแบ่งนะฮะ
อ๋อ
แม่จะแบ่งเขา เนี่ยถาดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย
อืม
ร้อยยี่สิบบาท แกยังไม่ส่งยอดมาเก็บตังค์เลย
แกกลับไร่ยังก่อนนะ
<laughs> กลับแล้วโอเค แม่จะแม่จะทำเป็นห้าแถวนะลูก
อ่า
ประมาณนี้ ต้องอย่างนี้นะฮะ กะเอาลูกประมาณ
อ๋อปลูกง่ายๆแบบนี้เลย
อืม อย่างนี้ค่ะ
อันนี้ดินนี่ผสมอะไรบ้างนะแม่มีดิน
อันนี้เป็นดิน
สุนารีแล้วอะไรอีก
มูลไส้เดือนลูกถ้าปลูกผักสลัดต้องเป็นมูลไส้เดือนกับ
อ่า
กับดินกับหัวเชื้อดินสุนารีเท่านั้น
อ่า
ถ้าเป็นก้ามปูมันจะเหนียวเป็นก้อนเป็นก้อน
อ่า
สลัดเขาจะไม่ชอบ สลัดผักสลัดเขาจะชอบดินล้วนๆลูก
อ่า
ดินล้วน ล้วนๆอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ดินอย่างเดียวเพียวๆนะคำว่าล้วนๆของแม่
อ๋อ
<laughs> ดินดินล้วนดินล้วนนะลูก จะประมาณ
อ๋อเราปลูกห่างอยู่นะ
เห็น นี่ลูก จะประมาณนี้ ต้นมันจะได้ใหญ่ๆสวยๆ
ห้าแถวใช่ไหมคะ
ใช่ลูกหนูก็กะเอาว่าลองดูดิ สัดส่วนของมันนะดูดิ การกะการคะเน เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวนี่ อย่างนี้รูรูโบนะลูก <laughs> อย่างนี้รูโบไม่ได้ค่ะลูกเออเราต้องเกลี่ยๆ
มันใหญ่ไปเหรอแม่ โอเค
แล้วก็แถวก็ไม่ตรงด้วยนะคะคุณลูกขา
อ่าต้องยังไงนะ
ปิดก่อนนะคะ
ปิดรูก่อนนะคะปิดรูก่อนเดี๋ยวดูรูก่อน
ก็ปิดก่อนปิด ปิด โอเคหนูก็ดูนะคะประมาณนี
อ่าสอ้งนิ้วก็พอ
อ่าเอออย่าไปยกตั้งห้านิ้ววายเสียบตายเลย
นี่
<laughs> เอาอันที่มีโอเค อันนี้เป็นสามต้นเดี๋ยวเราจะเอาออกต้นหนึ่งเรา
โอ้มันแบ่งได้เลยเหรอ
แบ่งได้หรอก เราเราจะใส่แค่ แค่สองแค่สอง แถวเถวก็สำคัญนะอันไหนที่มันเล็กจัดๆเราก็สามก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็ประมาณอย่างนี้หรอก
แบ่งสองแบ่งสาม
ทำนะ เพลิดเพลิน เนี่ยสิบแปลงเนี่ย ห้าหกพันต้นแม่ปลูกคนเดียวทุกครั้งเลย ก็นั่งทำอย่างเงี้ยลูก
ค่อยๆไป
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็เพลินก็มีความสุขดี อ่าแต่ตอนแยกสำคัญนะคะลูก เนี่ยเออระวังนะคะถ้าอย่างนี้อาจจะตุยได้นะคะ
อืม
หนูต้องแยกให้เป็นนะคะลูก แยกแล้วรากเขาขาด เดี๋ยวแม่แยกเองดีกว่าลูก อ่า
ก็คืออย่าเสือก ใช่ไหม
<laughs> อันนี้สามต้นใส่ได้ไม่เป็นไร สามมั่งสองมั่งดูดูตาม
อันนี้ก็สามได้ใช่ไหม
อ่าถ้าสามต้นส่งมาเลยไม่เป็นไร
แสดงว่าเราก็ทำเล็บไม่ได้เลยอะสิ
โอ้แม่ในชีวิตไม่ทำเล็บอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยเล็บไม่เคยยาวเพราะแม่ ชอบทำอาหารชอบทำโน่นนี่นั่น
อืม
เคยมีทำอัลบั้มชุดหนึ่งเขาให้ไปต่อเล็บเชื่อไหม
เป็นไง
หยิบแก้วน้ำกินยังหล่นแตก ไม่ได้
มันใช้ชีวิตลำบากเหรอแม่
ใช่ใช่มันไม่ถนัด
ลูกค้าที่เขามาแม่เขาชอบเขาชอบผักอะไรของเรา
ชอบคะน้าที่สุดเลยเพราะคะน้ามันกรอบมากวันนั้นที่มาถ่ายนะลูกเห็นป่ะ
ใช่ไหม
มีแต่เรียกร้องบอกเมื่อไหร่จะปลูกเมื่อไหร่จะปลูกคือช่วงหลังแม่ทำปลาไม่ ยังไม่มีเวลามาปลูกแต่ว่ามันไอ้นี่ลูกพอดี มันฝนด้วย
อ่า
ฝนจัดมันปลูกไม่ได้สลัดอะลูก
อ๋อฝนก็ไม่ได้
ใช่เพราะว่าของเราทำแค่มุ้งเราไม่มีหลังคา เนี่ยค่ะง่ายมากเลยค่ะทุกคนค่ะอยากให้ลองปลูกเนาะ มันทำได้หมดเลย ดินมูลไส้เดือนน่ะตามร้านก็มีขายทั่วไปเลย แล้วก็ผสมกับดินสุนารีอ่ะหรือว่าใครจะมีดินอื่นที่ว่าเคยใช้แล้วดีก็แล้วแต่แหละอันเนี้ยแต่ฉันก็แนะนำว่าดินฉันนะให้อุดหนุนดินฉัน
ผสมเยอะไหมแม่สมมุติเรา
แปลงนี้ประมาณห้าถุง ใช้ดินแม่ห้าถุงแต่มูลไส้เดือนก็ใส่ให้เต็มแหละ
ห้าถุงเอง
แล้วหลังจากนี้ประมาณสองเดือนใช่ไหมแม่ถึงจะเก็บได้
ตีว่าเดือนครึ่งลูกเดือน
เนาะ
เดือนครึ่งก็พอ แต่บางบางที่ก็สองเดือนแต่ว่าไม่รู้ทุกครั้งที่แม่ปลูกไม่เคยถึงเลย
แล้วพอเราปลูกเสร็จแล้วยังไงต่อนะแม่ก็
ก็เนี่ยก็มารดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นใช่
รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน
ปุ๋ยไม่ต้องแล้วเหรอแม่
ไม่ไม่ต้องแล้วลูกแล้วก็ ไม่มีฉีดมาลงแมลงไม่มีอะไรทั้งนั้น
อืม
ปล่อยเลย แค่ดูแลว่าอย่าให้เขาขาดน้ำ
เออมันก็ไม่ยากนี่นาเนาะ
ไม่ยากแต่ว่า
ยังไง แต่ว่ายังไง
ไม่ไม่มันก็ไม่ง่ายไงมันการใส่ใจอะลูกมันต้องดูว่าเอ้ยมันต้องแม่ดูทุกเช้าแม่ดูทุก ทุกต้นน่ะ
อ๋อแม่มาดูอะไรไอ้เช้าเช้าเนี่ย
ดูมีมดมีแมงไหม
อ๋อ
ตรงไหนมดเริ่มขึ้น แม่ก็ต้องจัดการด้วยน้ำร้อนแหละ
โอ้โหน้ำร้อนราดเลยเหรอแม่
เออเอากาน้ำมาเสียบที่เนี่ยที่ร้านเงี้ย
อืม
ก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันงั้น
แล้วมดมันเป็นมันมันทำอะไรแม่
มดมันตัวนำเพี้ย
อ๋อ
น้ำเพี้ย
มีมดคือมีเพี้ยลูก
อ๋อเหรอ
อืม
ต้องให้มันเสมอ
ให้เด็กๆเข้ามาช่วยทำดินทำอะไรเราก็ไม่เหนื่อยตอนทำแรกๆทำคนเดียวหมดทุกอย่างเลยไม่ไหว
อ๋อเมื่อก่อนแม่ก็ขุดดินเองด้วย
ใช่ใช่พรวนเองทุกอย่างเลยแล้วก็ตูนถ่ายคลิป
อ๋อมีหน้าที่ถ่ายคลิปแต่ไม่ต้องทำ
ใช่สบายเลยอ่ะ
นี่โปรดิวเซอร์
หนูรู้เปล่า เผลอแป๊บเดียวแม่เดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูปลูกอีกแปลงหนึ่ง
คน
ที่ที่มันปลูกอ่ะ เลื้อยหมดเลย
ไม่ตรง
แล้วเราต้องไปรื้อใหม่อีก
ไม่ตรงไม่พอเตี้ยด้วย
ไม่มันไม่โตแปลกดูดิ
จริงเหรอ
เออ แปลก
งั้นก็ให้พี่ตูนไปปลูกมะกอ
เออพี่ตูนปลูกพะละกอ
เตี้ยแต่ไม่มีลูก
แม่ เตี้ยแต่ไม่มีใช่มันเตี้ยแต่ไม่มีลูกการกดการอะไรก็สำคัญเนี่ยในระหว่างที่เนี่ย
น้ำหนักมือเนาะแม่
ใช่บางทีไปกดโคนมันหักรากมันอย่างเงี้ย แน่นเกินหรือไม่หลวมเกินอะไรก็มันก็มีผลน่ะ
อยู่ในสวนทั้งวันก็ได้คุณแม่
ใช่อยู่ทั้งวันอยู่เงี้ยแดดร้อนอยู่ฝนตกยังนั่งตากแดดแล้วก็ตากฝน
เล่นมิวเล่นมิวสิก
เป็นนางเอกมิวสิกอยู่งั้นน่ะ โอ้ความสุขเด้
เดี๋ยวเพลงนี้ก็ขึ้นมาในหัวอีก
ฉันรักเธออุ้ยสามแสนวิวแล้วนะหนู
เออ
สักหน่อยแม่สักหน่อย
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา
เพราะว่าใช้ไปตอนที่วันแรก
เธอยิ่งสิ่งใดใช่ ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่น ไร ฉันก็ไม่ พะวง แค่หนูเอามาใส่ไตเติ้ลมาแทรกตรงไหนได้เลยนะ
ได้สิ
ในคลิปเราลูกไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์ลูก
โอ้ยลูกสะใภ้ช่วยงานดี
ของ
เออ
ของคุณพ่อของคุณพ่อคุณแม่เองแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เราเห็นอุ้ยก็ถ่ายรูปแปลงผักสวยๆกว่าจะสวยกว่าจะ ไอ้นี่น่ะ โอ้โหความมานะอดทนนะมันไม่มันไม่ง่ายเลยนะลูก
เดี๋ยวรอบนี้เราต้องมาซื้อให้ทัน
อ๋อ
ไม่น่าทันไม่น่าทัน เอฟ ซี
ไม่ก็เดี๋ยววันนั้นก็มาดิลูก
เราต้องซื้อก่อน เอฟ ซี
คนเป็นคนป่วยเป็นมะเร็งมะเร็งอ่ะ เราก็ส่งให้เขากินฟรีนะคุณลูก บางทีเขาก็มาเราก็ให้เขา มันคือความสุข ก็แบ่งปันไป ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอ จะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่น ไร ฉันก็ไม่ พะวง โอเคค่ะเรียบร้อยเลย นี่แฝงโฆษณาอ่านี่ใครสนใจใน Shopee นะหรือว่าเพจสุนารีเกษตรอินทรีย์ได้เลยค่ะเป็นหัวเชื้อดินนะคะเรียบร้อยแล้ว ผักของเราเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าอีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวจะฉันจะถ่ายลงให้เห็นแหละว่ามันเป็นยังไงเจริญเติบโตยังไงแต่ว่ามีข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะทุกคน ร้านบ้านสุนารีอันนี้ร้านนี้นะคะฉันจะเซ้งใครที่อยากทำร้านอาหารในครัวเราเป็นครัวสเตนเลสอย่างดีนะคะมีระบบดูดควันนู่นนี่นั่นเคาน์เตอร์ทุกอย่างซิงค์เซิงเป็นสเตนเลสอย่างดีค่ะทุกคนค่ะเผื่อว่าใครอยากจะทำร้านอาหารมาเซ้งได้นะนะติดต่อมาในคอมในคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวจะมีลูกสะใภ้คอยไปตอบให้ <laughs> เดี๋ยวแม่จะเข้ามาดูในคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ยังไงก็ทิ้งเบอร์ไว้หรืออะไรก็ได้นะถ้าใครสนใจนะราคาไม่แพงค่ะเพราะว่าเราจะ move ที่ปลูกผักและทุกอย่างไปอยู่ที่หนองน้ำใสแล้ว
อ่า
เราจะไปเริ่มทำตรงนั้นแล้วนะทุกคนกันฝากด้วยแล้วกันนะเสียงร้านแล้วก็ฝากช่อง
โอเค
<laughs> บางพูนแคมปัสด้วย <laughs> บางพูนแคมปัสฝากสุนสวัสดีวันศุกร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะอ่ะ อี พี นี้แค่นี้นะเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันจะพาไปไหนไปดูกันค่ะทุกคนรักนะจวบจวบค่ะทุกคน จึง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 